รู้จักมาแล้วเคยเจอกันที่งาน งานนู่นงานอะไรวะงานเกิดกระสุนไหมมันเกิดเหรอ
งานวันเกิด งานวันเกิดอยู่หอประชุมอย่างสักอย่าง
หรอ แล้วเคยชนแก้วกับเขากับเบอร์เคยกระจับบอลเราช่วยชนแก้ว
ใช่ จำว่าได้
ไม่มีความอะไรจำอะไรไม่เลย
คือ
แต่รู้อยู่ว่า
น่าจะได้ที่น่าจะได้ที่แล้ว
มึงนั่นอาจจะบินหรอบอ
นิดนึง
เคไป
นิดนึง
ตาหวานอยู่
ตาหวาน
นั่นแหละเคแล้ว
ตาหวานก็คือท่วงสุดผู้สาวก่อนอันดับแรกข่อยก็ใส่แบบสวดไปได้มือนั้นเพราะว่าเสือมันน้อย
อืม อืม
วันนี้เจ้าเลยแนมข่อยก็แนมเจ้าแนมกระโปรงกับเสือข่อยเจ้าว่าปาดสุดว่าซั่นแต่ว่าเออ
น่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรได้แบบอลังการมากไม่รู้บอ
บัวข่อยอยากอาย
เอาเราไปถ่ายรูปด้วยกันไหมไม่ถ่าย
ฮะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่แต่ไม่ได้เซลฟี่ถ่ายเราเป็น FC เจ้าแล้วบ่กล้าเอากล้องมาถ่ายเจ้าแล้วสั่นยงสีแย่นี่
ได้ไหม
แม่
นี่
แม่
อืม
แล้วนั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฉันก็เลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวฉันสิไปส่งแก้วให้เบิ่ง
อ๋อแล้วแบบบอสโน้ตนี่หว่าจะได้แล้ว ไม่บอกว่าเอ้ยไปผู้เดียววะ
บ่แม่น
ไปบอสโน้ตไม่ไหนเนาะ เออบอสโน้ต
เอาบ่ข่อยคือ
อืม
บ่รู้ข่อยเห็นข่อยบ่เห็น
เอาดีๆเขาบอกป้าคนดูเยอะมาก
อุ้ยพี่น้องไม่คนดูมันต้องเยอะเอาไป10,000เลยพี่น้องเอา
เขาบอก ต้องมือนึงเนาะเขาเป็นดาราเนาะคิดว่า 7,000 8,000อยู่นี่โอ้ยบ่ได้ดอก
เนาะแต่รีโพส โอ้
รีโพสเอ้ย
ความฝันอยากเป็นดาราแม่แม่บอกว่า
เขาบอกว่าเอาเราเดี๋ยวเป็นดารามา ต่อ
บอแม่แม่บอกว่าแม่แม่จะเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่าหยังอันเจดันเพิ่นก็เลยสิซอยกัน repost เห็นบ่ repost repost repost
แต่ว่าคอยดันผู้ใดกระดันทุกคนเด้
อีนี้เนี่ย
จริงแล้วพี่น้อง <laughs> เราดันใครเราก็ดังทุกคนนะพี่
ข่อยบ่แม่นข่อยสิดังนี่บ่
พี่คิดเอาเองผลงานไม่เป็นไรก็ไม่ธรรมดา
เออ
ถ้าเจอพี่ดันเข้าไปนี่บอกเลย
แบบใด <laughs> แบบ
ดัน
อ๋อเป็น
แบบผลงานไม่ใช่ดันแบบอย่าดันแบบผลงานสร้างผลงาน
อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเค
33 ปี
ใช่
เราบอกคือ33พี่น้องเราคือ28 29ไม่28
40
29แล้วแบบสูงเท่าไหร่นะครับ
170ค่ะ
170เมื่อวานนี้มีคนทักเรื่องความสูงในคอมเมนต์เห็นไหม
บอก
อันนี้170
เออเจ้าเท่าใดอะเจ้าคือสูงกว่าข่อย
173ไหมวะ
อ่า
แบบต่างกันไรบอพี่น้อง173 173บางทีก็เป็น175แล้วแต่ถุงเท้ามันหนาขึ้นก็จะ
มาบัว
จริงๆเราจะมือพร้อม
มีคนไปเม่นพร้อมก่อนหน้านั้นบอกว่าโอ้ยอันสาวนุชแล้วอันโตใหญ่ เราโตใหญ่บอดกับสิโตน้อยก็เราพูดว่าซั่นอุ้ยว่าไอ้ข่อยอันนี้พูดเว้ย ข่อยก็แบบคือแบบข่อยเป็นคน
แต่ว่านางดูเป็นคนตัวใหญ่นะแต่พอมาอยู่กับเพื่อนๆก็ไม่ได้ใหญ่
<laughs> ข่อยว่าอุ้ยพี่แต่พี่ตน
แต่ว่าเป็นหุ่นนางไงหุ่นนางแบบแม่หุ่นนางแบบแม่ชิมาเกี่ยวแมวอันเฮ็ดเกี่ยวแมวอันก็อย่างอันจักรยานอย่างแปลกเหมือนกันเนี่ย
เปิดโมเดลไหม
ไทยซึ่งโมเดลเนาะเออ
ใช้บ้าน
หุ่นแบบว่า เขาไม่รู้ว่าเป็นหุ่นนางงามอะแต่ต้องเป็นประมาณนี้จะไม่ได้ผอมมากจะไม่ได้เป็นแบบลีนมากเพราะลีนมากมันจะใส่ชุดไม่ได้มันจะไม่สวย
แม่นจริงๆก็อยากลีนอยู่
เป็นยังคือบอลลีน
กินแต่อัน
กินแต่โซเดียม
โอ้ยน้ำฟองกันแล้ว มีทุกคนบอกว่านี่ล่ะอยากให้พ้อกันเพราะว่าพวกข่อยน่ะมักเฮ็ดคลิปม่วนๆหมู่ข่อยที่ชื่ออูมอะ
ใครอ่ะ
อูมวันศุกร์เจ้านี่บ่เบิ่งผู้ใดเลยเนาะโอ้
อ๋ออ๋อ อ๋อ มันมีบัดดี้
ย
ของบัดดี้ของ
แม่น
พี่นุชป้าแบบที่แบบว่า อะไรสักอย่างที่พูดแบบว่ามันอ่ะ
เจเออเจดันเพิ่นก็ดัน นางสิแบบว่ามากอันกินน้ำมีฟองแล้วนั่งไล่
เสียงตีขัดไม่จบมันงำลง
เอาอีกแล้วอุ้ย
เออ
เสื้อข่อยนี่ล่ะเนาะมีปัญหาสิได้บ่ งามงามคือเก่า
ได้ ไม่มันเอออย่างเงี้ยก็ได้ว่าแต่มันไม่นั่นเออ
โอเค
เสียงว่าดีพะนะมันอันนี้มันเออ
บ่ ทดสอบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้อยู่ มักเจ้าสองคนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เป็นคนสกลนคร
แมนค่ะ
ทำไมถึงได้มาทำโซเชียลอยู่ดีเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
เริ่มจุดเริ่มต้นขอสอนได้ไหมจะได้ศึกษาว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ
ได้ จุดเริ่มต้นก็นี่แหละผู้บ่าวพาทำ ก็คือ <laughs> ผู้บ่าวตอนนั้นอ่ะผู้บ่าวแบบว่าถ้าละ
คนไหนนี่
คนนี่ไงผู้บ่าวเก่าพี่ภูมิมาแหละ
อ๋อ
อุ๊ย พี่ภูมินั่นแหละเอ้า เขาบอกซื้อเขาได้อยังบอก
กระจักเหลว
เขาเจ้า ก็บ่ได้รู้ได้หรอว่าผู้บ่าวเขาซื้อหยังเขาบ่หนาเว้าเลยว่ะผู้บ่าวเก่าเขาซื้อหยังเขาบ่หนาเว้าเลยอุ้ยกูร้อนเลยเบิดอุ้ยเออ
เออเออ มีสติแน
ตั้งสติ
่
ตั้งสติ
เขาสวยอยู่
โอเค
เขามีความสวยอยู่ให้ใส่เป็นประโยชน์
เออโอเคโอเคฮันละก็เลยแบบว่าให้เฮ็ดคอนเทนต์ตัวแรกเกี่ยวกับแบบว่าการทำไร
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันแบบเป็นลงไปกินตำบักหุ่งกินซอยจุไปคนละมัก แม่นก็เลยแบบว่าอุ้ยดีดนิ้วเลยแล้วก็เฮ็ดอาหารบ่เป็นแต่ว่าไปเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดอาหาร
อ๋อ ครับ
<laughs> ข่อยเห็นคอนเทนต์เจ้าอันที่ว่าเจ้าตำบักหุ่งโคกแตก
อืม
<laughs> ข่อยมากกันนั้นแฮง หัวว่าซั่น
อ๋อก็คือแบบได้มีโอกาสทำโซเชียลเราก็เลยได้เป็นอินฟูอินอย่างนั้นบ่
ใช่ แม่ก็เฮ็ดโซเชียลมานี่ก็ประมาณ3 ปีแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ค่อยมีคนรู้จักดอก
อืม อืม
นี่ล่ะเสียน้ำตานี่คนรู้จักเลยเจ้าเลยก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ
อื
ปึ๊บเลยนะคะ
ม
อืม
อ๋อสวดแล้วก็เลยเป็นข่าว
แม่น นั่นล่ะ
เป็นข่าวเรื่องพ่อสวด
ใช่
แต่เขาก็มีความสามารถนะไม่ใช่ว่าเขาแบบคนรู้จักเพราะเรื่องราวอะไรแต่ว่าเขาก็นำเสนอเรื่องนั่นนี่นู่นกินตะบะฮุงกินหยัง
ใช่เป็นวิถีอีสานนะคะประมาณนั้น
อืมแต่ผมไม่เคยเห็นเลย แต่ว่ามาเห็นแล้วพอได้ดูแล้วคือเห็นตลอดเด้งตลอดทีนี้แบบ
ช่องข่อยคือกัน เมื่อข่อยว่าโอ้ยพยาบาลฟิตเล่นขึ้นฟีดฉันอยู่นี่ละ
เออ
น้องที่อยู่ในวงเนาะก็ขึ้น
เออ
หรอ
บ้านนี่
มันไหลหาดกลับปะเนี่ย
ฟินครับ
มันดันน้องที่อยู่ในวง
ฟินครับมาขืนฉัน
เต็มฟีดเลย
ถือเอาเลย
พี่ผมว่าอย่างนี้
วางเพราะว่าเสื้อรุดนี้มัน
อย่างนี้แล้วก็นี่ตามให้มันอยู่ตรงแถวนี้ เอาไปดีกันเลยเอาอันนี้อยู่นี่ง่ายกว่า
อืม
เอาไปเสเจียวง่ายกว่า
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบอ๋อก็เลยได้ทำมาเพราะตัวนี้ทำทั้งบ้านฟ้าทั้งทำบ้านดำบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เมน
ก็สวดมานานหลายเดือนแล้ว
อู้ หลายเดือน
ปี ยังไม่ถึงปี
ยัง สี่ จะ4 เดือนละ
4 เดือนแล้วโอ้ก็ดีแล้วล่ะไม่ต้องไม่คิดว่าจะ
คือจังเออ
เปิดใจเท่านี้แบบรู้สึกว่าสิไปเปิดใจคนปิ้งปังผู้ใดไปแบบปิ้งปังใครหรือยังเห็นใครเข้าตาแบบไปขี่รถน้ำท่านี่หรือว่ายังรู้สึกแบบ คือยังรู้สึกแบบธรรมดาอยู่เพราะมันเป็นแบบยังแบบไม่ได้แบบ
มันแผลสดอยู่ไงมันก็ยังแบบว่า
แต่เย็บสดมันก็จะไม่ค่อยเจ็บนะ
เราก็
แต่ว่าเราถ้าเราแบบคิดแบบเปลี่ยนแนวคิดมันก็จะไม่แต่ว่า4
รอ
เดือนก็เร็วอยู่
บ่รู้แล้วก็บ่มีผู้ใดมาจีบแหม่ อืม
หรือบอกเปิดรับหรือเปล่าว่าได้แบบเปิดรับผู้ใดหรือเปล่าเพราะว่าแบบเดี๋ยวข้ามสวยเขาอาจจะบอกเก่าคนประกาศเขามาหาสินะ
ก็บ่ได้ล่ะก็เปิดดีอ๋อดีอง DM inbox อีหยังก็อ่านตลอดบ่มีผู้ใดส่งหยังมา
บ่มีไปไหนส่งมาสิ คือแต่
มี
มันเป็น
มีแต่แม่ๆส่งมาหาแบบอีหล่า
แต่อยากย้ายขึ้นใช่ไหมพูดอยากย้ายขึ้นแชทขึ้นหลังอยากย้ายเกาะเต็มแชทหมดเลยอ่ะ
เอออีหลี เฮ้ยแต่ที่ตนเจ้าของให้อืม
FC ทำไมขำ คุณนุ่นสวยธรรมชาติอันนี้ได้แบบแต่ว่าหนาวฝรั่งนิดนึงอยู่เนาะ มีความเป็นแบบ
สายฝอ
international นิดนึงเป็นจะไปประกวดแบบว่า สากลได้แต่อันเนี้ยเขาสนิทกับแม่แซมมี่มาก่อนแบบ
เมนค่ะ
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่กินกันมาก่อนนั่นนี่นู่นอยู่กินด้วยกันมาก่อน
ชอบมาก
ก็อยู่กินแบบ feel แบบ แม่ลูกแหมแบบพากันไปนั่นไปนี่พากันไปหาเดินสายเดินอะไรอย่างนี้แหม
ใช่ เมนค่ะก็อยู่กับแม่แซมนานอยู่นะ
หรอแม่แซมเป็นไงบ้างเลยก่อน
เมน สมัยก่อนก็อย่างนี้แหละค่ะ คือนางจะลำไยอย่างเดียวก็คือว่าเวลาสิไปประกวดนี่ จักเป็นหยังเพิ่นสิมาแต่งหน้าเอาช่วงที่มันใกล้สิต้องไปแล้วแหมเออแล้วหน้าข่อยนี่ไฟไหม้ตลอดมื้อวานนี่ข่อยว่าแล้วว่ะสิขึ้นเวทีแม่งบ่
ตอนนี้ก็เป็น
สองทุ่ม 45
รู้ไหมทำไมมาช้า ไปหาผู้ชายมา
ทำไม
หมู่บ้านใช่ไหมก็เลยแต่งหน้าแขกรับเชิญซาเกือบขึ้นบ่ท่าน
อืม
เรื่องของเรื่อง
ไปโมมา
เออ
บอกมาว่าไงบอกหูจักมาไงโอ
มื้อคืนนี่คือกั้น
ยกูไงไหล
มื้อคืนนี่เขาบอกว่าแม่ไปกินข้าวต้มบ่อุ้ยลูกแม่สิไปจุดจุดจุด ทิมลูกทิมเต้า
ใส่คือว่าขายแจวขายหยังพี่น้อง
แม่นมื้อนี้เอามาพร้อมเด้นี่
มาช่องเพียนฟินแลนด์บริคีได้ได้พี่น้อง การที่แบบการัยามิตรของเราแบบมาเจอกันเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า
ค่ะ
connection นะเขาเรียกว่า
ค่ะ
จังหวะและเวลา
ค่ะ
คนมันเมืองไทยเนี่ยมัน70 กว่าล้านคนแต่ว่าเราได้มาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ค่ะ
คันลูกค้าว่าจ้างกับแต่วันนี้ไม่ได้จ้างกันนะคือไม่ได้จ้างให้มาออกช่องแล้วแบบไม่ได้แบบพูดถึงธุรกิจอะไรเลยมาแบบมาหูจักกันบวกกับมาเยี่ยมแม่เซมีมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาแบบเขาเรียกอะไรมา
เป็นกัลยาณมิตร
เออกรณีมิตรเผื่ออนาคตได้แบบเพื่อนได้ยืมได้อะไรอย่างนี้แบบกู้
ใช่ แต่ว่าจริงๆคอยนะ <laughs> คอยก็อยากมาขายของเนี่ยเอ้าบ่แมนคอยก็เฝ้าเลยเนี่ยแจวบอง
ใช่จริงๆอ่ะ
มาจากสกลเลย
จริงๆอ่ะ แกไม่ได้แบบว่าจริงๆอ่ะเล่าไปเลยแบบว่าเตรียมของมาขายเลยแต่เพื่อนไม่ว่างานไปเอามาเลย
ใช่หน้าเขาน่ารักมากอ่ะ
ผมพูดขึ้นมา ไม่ผมพูดขึ้นมาเองนะว่าพรุ่งนี้อยู่ไหนจะไปไหนเพิ่งกลับได้ไหมอยู่กันก่อนได้ไหมแล้วคือเมื่อคืนนี้ก็แบบไม่ได้กลับแล้วผมก็เลยแบบว่าอ่านอย่างนั้นอยู่นี่ก่อนขอนแก่นอีกสักวันหนึ่ง
ใช่ ใช่ อืม แมน
แล้วไปเอาของมาให้หน่อยได้ไหมอยากจะขายให้อยากจะแบบ
แมน
เอามาขายดูมันได้มาเลยมันเสียเที่ยว
แมนเพราะว่าจริงๆก็คือเกรงใจ
น้ำมันก็เติมไหม รถก็เช่าโรงแรมก็ต้องนอนอะไรเงี้ยเรา
ไม่
จะไม่แบบอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ
คือของเราคือคิดว่าโอกาสมากๆเพราะว่าเราเจอแบบซูเปอร์สตาร์ท่านหนึ่งคือแบบว่าเขาแบบให้โอกาสเรามาขึ้นเวทียังไม่แล้วเขายังแบบว่า
กูเดี๋ยวคนด่ากูจะซูเปอร์สตาร์
เอาแจวบองมาอยู่บ่แบบเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยเออมีอะไรมาขายไหมเราก็เลยแบบ
มีอะไรมาขายไหม เออเขาบอกว่าไม่มีก็เลยบอกว่าเอางั้นก็ให้เขาฝากรถตู้มาสิ
ไม่มีไม่ได้เอามา เออแมน
สรุปฝากรถตู้แล้วขี่กลับไปเอา
วางอันคน <laughs> คนอยู่เฮือนข่อยขี่ไปกลับ6 ชั่วโมงเด้อเอาแจวบองมาให้
เฮ้ยจริงดี
อีหลีมาสามกลับสาม
เราเป็นอย่างคนทำงานคือมาขายแป้งคือมาขายเจล
มีสองมีกับ
คือมาขายครีมขายอย่าง
ครีมกับมีอะ
โอ้มีทุกอย่างให้ติ
มีทุกอย่าง
ทำไมถึงแบบขายของออนไลน์ก็ต้องหากินหาเลี้ยงหา
คือช่วงแรกอ่ะได้รายได้หลักอ่ะจาก
ปากท้องเนาะ นี่ติเจลคนขายนี่ติ
แมน
คนพวงงานขายเจลมันสิแสบมาพี่น้องมาดู
เอาจะบ่เคยเห็นขึ้นฟีดบ่
ไม่เคย
โอ้ยลูกพญานาคหมื่นอยู่เด้ของข่อยนะ
มาดูสิเจียวคนนะ
อืม
มีสองสูตรใช่ไหม
ใช่
แมงดากับ
ปกติกับแมงดา
อันนี้อะไร
original จัก
แต่ปกติ
จ้า
มกเลย
อีกฝั่งหนึ่งแมงดา
เธอมันเผ็ดนะ เธอกินเผ็ดได้อยู่เลย
เผ็ดมากนะ
จริงๆไม่ค่อยชอบแมงดา
อ๋อ
เกลียดแต่ว่าก็กินได้
อ๋อ โอเกียก็อยากกินเขา
หืม
อืมเป็นไง
ขึ้นดังดีมาก เหียน
ก็คือดีไหม เจ้าลองเห็นหนาคือมันแสบมัน
นี่
จังสิแม่
คอยเฮ็ดว่าเปลี่ยนคอยแซ่บคือของแซ่บเลย
บ่
งาน
ไปเฮ็ดเป็นเด้
ลองดู
กูน่าเล่นเจ้าของเลย อุ้ยเขินเอา
ยึบ
อืม
จึงไม่เจอทุกคลิปคอยอ่ะ
แบบนี้เหรอ
อืม
วิถีบล็อกเกอร์รีวิวตาจะโตขึ้นทันที
อันนี้แมงดาให้10นะเนี่ย
อ่า
แมงดาเรื่องกลิ่นหอมแบบขึ้นจมูกมาก
อืม อืม มีอันนี้เคยกินไหมคะ
ทำยังไง
ถั่วแฮนี่ห่อมาจากบ้านเลย
ไม่เคย
มันกินเป็นเมี่ยงไหม
ทำไงครับ
กินอันหย่ำเข้าไปเบิด
จุ้ยเหรอ
แมน
เอามันจะหยำได้ไหมนี่
มันจะฝาดฝาดหน่อยเด้อลองหย่ำเบิดเลย
ให้ยำมาเลยบอก
อืมตาแซบตาแซบ
มันคือตัวของท่านเต่าเนี่ย
อืมเป็นไง
ขมๆมันหมากดินใหม่เลย
เอาให้หมูกินหมูกินบ่เป็นไหม แต่ว่าข่อยมัก
บักถั่วแฮ
หรอมันอยู่ปลูกอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เขาปลูกเองหรือว่ามันต้องซื้อ
มันเกิดเองมันเกิดเองก็มีหรือปลูกก็มี
ออสเตรเลีย
โอ้ย import เลยเหรอ
ใช่
ออสเตรเลียจับประแดกบอก
มันเอามาจากบ้านนี้
โอ้ยหลงเศร้า
มันเลิศนะ
มันเป็นพืชสมัยโบราณ
โอ้กินปลาแดกคักๆแล้วก็ไปคุยกับลูกค้าเนาะมื้อแลง
ถั่วแฮเขาบอก
<laughs> ขออภัยเด้อค่ะ
ตัวแฮ
อุ๊ย
พี่น้องคะเบิงแจ้วบองไร่จีพักดีลูกพญานาหมื่นวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือจับย่ำกินแล้ว เออ
ฝากให้หน่อย
กินไหมเดี๋ยวเสียบ
รู้จากแนวแสบว่ะ
มันก็กินตัวแฮ
ถามผมว่า กินแจ่วปลาร้าได้ไหมกินเผ็ดได้ไหม
อืม
ขอได้ป่ะคอยมีอยากกินอภินิหารเผ็ด จามะกาหามแท้ ตำเองเหรอ เจ้าตำเองบ่นี่เป็นบ่นี่
แม่
แม่คอยแม่คอยแม่คอย
มา แมงดาเลือด แมงดาถ้าอยู่ในอาหารจะเลือด ถ้าอยู่ในคนมันจะไม่ค่อยเลือด
เออแม่น
เพราะแล้วอันนี้อยู่ในอาหารซื้อได้เลย
อืม อืมบานี้อู้อันซ่อนปาดนี่แปลงสีฟันบ่ล่ะ ไปฟินกับมือแรง
ข่อยมีเด้ พินเด่น
โอ้ย9,000คนเบิ่งแล้วบัดนี้แจ้วบองคอยอุ้ยอุ้ยแม่แม่ ปาด เห็นว่าเพื่อนเป็ดตาหักได้หนิพี่น้องโอ้ มีแต่คนเห็นรีวิวบอดบิ๊กตัวจริง คอยว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่
ค่อยๆกินเจ้ายี่ห้อเนี่ยชั่วโมงเท่าไหร่ของเรากินเจ้าเนี่ย เราแบบมาแบบกัลยาณมิตรจริงๆนะนี่
ใช่
180,000 บาท
กะจังมา
เก็บเงินนะ
คอยบอก
เก็บ
เก็บเงินดู
บ่ต้องกินแล้วเดี๋ยวสิเมื่อแล้ว
พอแล้วใคร
พอแล้ว
เราทำด้วยความจริงเราทำด้วยความเต็มใจเขาเรียกว่า กัลยาณมิตรที่ดี ไปสกลนครเผื่อเราไม่มีที่อยู่เราตกที่น่าลำบากรถยางรั่วเราก็มีคนไปรับไง
มีแต่เถียงนาให้อยู่นะ ไม่ต้องไปนะ
ก็ดีนะเถียงนายิ่งอากาศบรรยากาศดี
ไปนะ
แต่เรามีลูกค้า VIP รอเข้าอยู่นะนี่ นี่ ลูกค้า180,000 บาทแล้วนี่
พร้อมแล้ว ขอขายมา
โม่คือกินเป็นแซ่บแท้
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดจังไหน
มือเนี่ยขายหรือขายแบบว่าอยากกินเลย
ฮะ ขายแบบว่ามีตะกร้าแบบเขาเรียกว่าอะไร
ธรรมด
มีสาม
ก็เสี
า
ตะกร้า
ยแบบ
สอง
เออก็ได้
กับรวมเหรอหรือว่า
มันจะมี
อันนี้คือพี่ขายเท่าไหร่อันนึงเท่าไหร่
เอาแค่ตะกร้าค้าขึ้นไหม
อ่า
อัน150 กรัม
อ๋อนี่ไง
หนึ่งอัน150 กรัม
ค่ะเอาแต่ค้าขึ้นก็ได้หรือจะเอาแบบ สามตะกร้าได้ไหมอย่างนั้น
อ่ะเดี๋ยว
พูดแต่ว่าตัวจริงสวยกว่าในรูปป่ะ
แป๊บนึงนะครับขอดูตะกร้าหนึ่งก่อน
ตัวจริงสวยกว่าในรูป
อ่ะถ่ายนานแล้วหรือเปล่า
ถ่ายนานแล้ว
ถ่ายนานแล้ว
โอ้ยอันมันกับบีบหน้าคอยเขาแบบโอ้บักคักเลย
ตัวจริงสวยสวยกว่าในรูปนะครับทุกคน ตัวจริงนะรักต้องให้รูปแบบถ้าผู้ใดบูแม็กซิมผู้ใดบูเป็นแม็กซิมเป็นแม็กอย่างกระไรแต่ว่าตัวจริงว่าแบบ ทรงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อยังไม่อัปเดตหรือเปล่ายังไม่อัปเดต
อ๋อ ก่อนอัปเดตเหรอ
โอ้ยตะกี้
ก็อัปเดต
ตัวจริงสวยมากครับ
ถ่ายสองตะกร้า
เอาอย่างนี้ กระปุกเดียวเท่าไหร่พี่
ใช่
อ่า
ใช่
อันนี้เราจะขายเป็นเซตสามกระปุก
สามกระปุกเท่าไหร่ปกติราคาเต็มอ่ะ
235ค่ะ
235วันนี้ขึ้นเลยครับขอราคาแบบลดระบบนี้
เดี๋ยวลดเดี๋ยวให้199ไง
เลยเหรอ
อืม
อืมอ่ะ
จริงไหมนี่
อ่ะ จริง
อันนี้เรียกว่าถั่ว
เจลบอง3กระปุก199ส่งฟรีไหมครับ
เสี่ยวอีกบ่ล่ะ
อืมอร่อย
โปรพิเศษโปร
ใช่
โปรพิเศษแล้ว
พิเศษ
อยากพิเศษก็ดีบ่
ครับ
เนาะอันนั้นอร่อยกว่า
นี่บอก
เฮ้ย
มันจะเป็น
มันก็ได้แล้วเนาะอุตส่าห์มาส่องบอดบิ๊ก
เนาะ
มันจะมีเม็ดคล้ายๆเม็ด
ทั้งเทีย
ตะกร้าขึ้นแล้วครับ
ถั่วลันเตาพวกนี้
ใน
ตะกร้าขึ้นแล้ว
ตอนนี้มีสามตะกร้า
ไม่ใช่ถั่วพู
อ่ะโอเคสามตะกร้าค่ะ
ไม่ได้
เขาบอกว่าเขาไม่อยากลดแล้วเขาอยากเอา199เพราะว่าบิ๊กกลัว
กดเลย
ไม่ได้กำไร
เป็นเหลี่ยมๆเป็น
กดเลย
วิ ตอนนี้169 บาท
อ๋อเขาได้
กดเลย
อ๋อเขา
ตอนนี้169 บาท
กดเลย
เนี่ย
มีคูปองนะคะทุกคน
เอามาห้องช่วงไหนนี่กล้อง
เลือกดูเอานะครับว่าจะเอา รสชาติไหน
อืม อ๋อมีสองรสใช่ไหม
เจ้าว่างบ่เดี๋ยวเจ้าอัน
เดี๋ยวผมวางให้
หนัก
เออว่าง
เจ้าวางข้างหน้ามาเลยกดเลย
ทุกคนโปรดีมาก
199 3กระปุกเนาะ
มีตะกร้าอะไรบ้าง
ตอนนี้ราคา 169 บาท
เอาอันนี้วางอันนี้จะดี
มา 3กระปุกมา
ตอนนี้แมงดาสองบองหนึ่งบองสองดาหนึ่งแล้วก็
ได้แล้วได้แล้ว
อ่า บองสามกระปุก ตอนนี้ราคาโหดมาก 169 บาท
โอ้
มา
โอ้ my god
ไหนดูซิว่า 12,000 คนเนี่ย
โอ้โห
FC เพื่อนเรียนเนี่ยแล้วก็ FC มาหากันขนาดนี้แล้วแบบ
อืม
เป็นจะได้ไปหากันอีกบอถ้าอยากให้ผมไปไล่จิตภักดีทุกคนกดเลย
น้องกด
มา
ให้เขารู้
ถามว่าแสบบออร่อยมากจริงๆอันนี้คือไม่ตัว
เอ้าถามเนี่ยเจ้ามากบ่องธรรมดาหรือว่าแจวแมงดา
แมงดาไปมากิน
อ่า
หอมถ้าแมงดามันไม่ผ่านนะมันจะเป็นกลิ่นแบบคิ้วๆแบบ
อันนี้บ่ คนบ่กินก็กินได้มันบ่เหม็น
ใช่คนไม่กินแมงดาก็ทานได้ แต่ต้องเป็นแมงดาอาหารเท่านั้น
อุ้ยอ่อนซ่อนเพิ่นกินไหม
มากินค่ะ
เออ
อืม
กินแต่แซ่บเนาะ
อืม
อืม
ดีก็ได้
จริงครับฮาฮา
เอาเขามีอันนั้นอยู่
หลังกล้องนี่กลืนน้ำลายแล้วมัน
อีเหลียวจะแซ่บให้
กินเลยจะแซ่บ
อันนี้คือกดตะกร้าเองได้ไหมเนี่ยอย่ากดเลย
กดได้เลย
กดแล้วได้169แม่เจ้า
อืม
เจ้ากินสิ่นเข้าไปแล้วเนี่ย
เอา
แต่ว่าซีนหยาบแล้วล่ะ
อืม อืม
ปกติขาย 200เท่าไหร่
อุ้ย
อืม
235จ้ะ
สองอุ้ย199คือถูกมาก
อืม
เดี๋ยวหรอ
สั่งแล้วได้169โอ้ my god น่าถือซอย ถือซอยกัน
ออเดอร์วิ่ง
อืม
พี่น้องมีออเดอร์จำกัดวันเด้เมื่อนี้คอยไป
มีจำนวนจำกัด
บอกแล้วว่า
เพราะว่าทำไม่ทัน
อุ้ยเขาจะต้องเป็นลูกพญานาคเมืองนะมาสั่นผู้ใหญ่บ้านพี่นาเราสิ
เดี๋ยวส่งให้
บอกว่าให้เขาขึ้นไล่น้ำอีกเด้เขาจะต้องแบบโซ่ความแบบอุ้ยเขาเป็นแบบ กระเลิศอยู่เด้ยังสิแม่ ตอนนี้เท่าไหร่ละพันออเดอร์หรือยังคะ เอามันขึ้นเนี่ยมันหนาวค่อยคักเถอะ
บอ มันอื่นตาไหมอัน
บอกมันขึ้นตา
มันขึ้นตาไหม
มันเผ็ดจริงอะไรจริง
อร่อย
อืม
น้ำเปล่าอยู่ข้างๆนะคะ
มันรวด
อืม
ตะกร้าฮอต999แล้วครับ
โอ้ my god
อื ม
เลิศ
ไปแล้ว70,000
พี่น้องคะเลิศมากขออนุญาต อันกิน เนื้อแดดเดียว
โคตรโคตรดีอ่ะ
มันปลาแดกมันแบบนัว อืม
อืม
โปตะกร้าแตกมากค่ะแม่ ย่าแดงเตรียมว่อมมืดต่ำแก้วแล้วพี่น้อง
ยาแดงคือแม่คุณเหรอ
โคกแตกแล้วโคกวิวัฒน์แตกแล้ว
ใช่ค่ะ
ยาแดงคือแม่คุณ
ใช่
แกดูเราไหมเนี่ยวันเนี้ย
ดู
บอกเล่าคุณจะไปวะ
มูจักแล้วเนาะเมื่อคืนเนี่ยเขาจะเปิดจอเบิง
แดงมัน
เขาจะบอกว่าเทือหนาสิมาเบิงอยู่หนาหานอันนี้คอย เว้าเพื่อแบบเพื่อเจ้าเซิร์นอีกนะ
อืม
มันสิเมารถมาสะดอก
มันไม่ตก
ตกลง
มันไม่
เอามาเบิงเจ้า
แต่เราไปมันก็
บอกสิครับสิเวลาวัดเดิงดอกผู้เฒ่าเพื่อจะได้มวน
ตัดน้อย
อืม
อืมอย่างนั้น
มีมาตกเลยเหรอ
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
199กดเลยครับ199ได้
แต่ถ้าอยู่เขาเป็นเปลี่ยน ใช่ไหม
199ได้3 กระปุก
สามกระปุกร่วมกันนี่450 กรัม
เวอร์มาก อันนี้แม่พี่น้องแซ่บ
ตัวห้าเราก็ไม่ได้หาซื้อได้ง่ายนะอันเนี้ย
ถั่วแฮ
อืม
แฮพีช
ประมาณ อันนี้อีพ่อเพิ่นไปอันส่งอันเพิ่นเอามาให้มื้อนี้อยู่น้ำบ้านนั่นล่ะ จะไปหา
เจ้าไม่พี่น้องจะคน
มีอ้ายผู้หนึงล่ะมีน้องสาวผู้หนึง
อืม
ก็เขาก็เป็นเฮ็ดคลิปเบิดน้องสาวข่อยอัน กันแม่ซื้อแม่ครัวหัวร้อน เราก็เป็นอินฟูตำบักหุ่ง
อืม ขอลูกขั้วหนึ่ง เอาท่าไหม ลองทำ ป้าแต่ว่ามัน
มันหุบปากก็ได้เลยตอนนี้มัน
อร่อย มันอร่อยมากวันนี้
อืม
อร่อยมาก เพจบอลนะบอล
แต่ว่าอันเนี้ย
อันนี้คือ
ยำบ่ได้หรอเนาะ
มันเป็นอันนางติก
ก็คิดได้เนาะ อุ้ยดีใจมากเลยค่ะอันเนี้ย
หนังกระติกมาก
คือแบบว่า แจ่วบองเราค่ะทุกคนปึ้งค่ะตอนนี้คนดู 10,000
100,000 บาทแล้วครับ100,000 บาทแล้ว
1,000 บาทแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไหมฮึบฮึบจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
คือไปหาเต้นอันสาวเลย เป็นคนเต้นบ่เป็น แต่กี้ข่อยร้องเพลงอยู่อันอุดร เยลโลเบิร์ดไปสมัครเขาให้ร้อง
เอาเหรอ
บาให้นี่เขาไล่ออกเขาว่าข่อยบ่เต้น ข่อยได้ร้องอยู่ประมาณเดือนนึงนี่แหละ ก็กลับไปร้องข่อยร้องอยู่สวนริมน้ำเป็นร้านอาหารอยู่โรงแรมอ่ะอยู่เจริญพลเหรียญตะกี้สมัยแบบอายุ19 ปี
อืม
อันนี้ก็คือเฮาอันยก ยกโซนได้เลยบ่
ได้ทำไมอ่ะ
ยังแล้ว
ต้องมีหลอดอย่างนี้หรอ บอก
ถามเผื่อว่าอุ้ยน้ำลายฟงขอโทษค่ะ
ไปบางคนเขาจะซีเรียสนะบางคนเขาแบบต้องมีหลอดดูดอะไรเงี้ย
บอก
แต่ว่าเจ้า
อุ้ยข่อยอุยูอาญะอยู่
เฮ็ดโลด ทำโลด
อืม ข่อยอยากให้เพิ่นว่า
คนสวยครับ FC ไข่ไพ่อยู่แล้วฮะ
เริ่มเผ็ดละ
ตรงนี้เลย
ก็ได้เรื่องอยู่แต่ว่า กระปุกหนึ่งอ่ะ
อืม
ได้กี่กรัม
150 กรัม 150 กรัม
ขึ้นเครื่องบ่ได้
ขึ้นเครื่องบ่ได้
150กรัม สามกระปุก 450
ขึ้นเครื่องบ่ได้ให้
อีหลีเดี๋ยวสิอาจสิมีเฮ็ดอยู่
33 8 ปี เราเกิดก่อนใคร8 ปี
ป๊าด
เกิดก่อนเพื่อนแ8 ปีรุ่นพี่8 ปี
แต่ว่าข่อยรู้สึกว่าคือจังแบบวุฒิภาวะของเจ้าอาจจะแบบหลายกว่าเพราะเจ้ามีประสบการณ์ชีวิตแบบ
อืม อืม
เยอะกว่านุชเยอะอืมก็
อืม
แบบก็ยังรู้สึกว่าเจ้าของก็คือเป็นแบบรุ่นน้อง
อืมเจ้าเกิดข่อยอายเยอะหรอ แล้วตอนนี้เอิญไอ้ที่เอิญเออเฮีย
ไอบี
ดีมาก
ว้า
ใครก็มาคนอื่นใครเป็นน้องเขามาเออเขาอายก็ได้
บ่ อ๋อโอเคก็ดีคือกันข่อยก็อยากเอิ้นอ้าย
โอเคป่ะ ทิชชู่เนี่ยขอทิชชู่เนี่ย
เอาไอบิ๊ก
ขอบคุณครับทำไร เปิดไอโล
เอิ้นข่อยน้องเด้อ
ได้ครับน้องนุช ไอ้ที่คือหัว น้องนุชต้องเอิญไอ้บิ๊กดิจะมาเอิญบักหลาไปดิ
บ่
มันผิดกระบุญ
อ๋อ
แมน
สิมาว่าเอื้อยเอื้อยหยังบ่ได้
แมน ไอ้บิ๊ก
ไอบิ๊ก
ถ้าใครเรียกถ้าใครเห็นว่าเรียกว่าน้องบิ๊กนะ กดบล็อกเลย
เออโอเคเอาจะได้จ้าไอบิ๊ก
เพราะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเราพุทธิวาเยอะกว่าเขาต้องเรียกไอ้สิใช่ไหม
โอเค
กดละก้าเลย199 บาทด้วยค่ะครับผม
อุ๊ยทุกคนต้องแย่งกันค่ะณจังหวะนี้คือต้องแย่งกันละ
กดให้น้องนุชหน่อย
อืม
เร็วกดให้น้องเขาหน่อย น้องเขามาหาพี่กันขนาดนี้
แล้วคือสภาพ
พี่ก็อยู่แบบขอนแก่นขนาดนี้แบบมาขายของช่องพี่แบบ มันจะมาขายหน้าขายตาพี่ไม่ได้น้องเข้าใจปะ
โอ้ยแบบน้องดีใจมากค่ะพี่บิ๊ก
ทีหลังน้องมาน้องอยากขายอะไรน้องบอกพี่เลยพี่จะพาขาย
อุ้ยชอบค่ะแบบเนี้ยคือเลิศเลยค่ะพี่บิ๊ก
น้องยืนอยู่เฉยๆ
โหใจป่ามาก
น้องเอาแบบความสวยน้องอยู่ตรงนี้พี่เป็นคนขายเอง
โอ้
199 บาทได้3กระปุกปกติเท่าไหร่ครับ
235แม่
ปกติ235 บาท
บางทีมีค่าส่งด้วยนะอันนี้ส่งฟรี
ปกติ235แต่วันนี้ถ้าคุณดูอยู่นะครับมันจะเหลือเพียงแค่
ค่ะ 100
199 บาทอยากให้ขายหน้าไอ้บิ๊กแมน แย่ขายหน้าไอ้นี่ล่ะคนบึงตรงนี้
มาดีมืออื่นได้ป่ะเนี่ย
ขอให้หูจากพลังไอ้บิ๊กเร็วๆเขาบอก
มืออื่นคลิปไอบิ๊กน้องนูนได้ป่ะเนี่ย
ใช่ ให้น้องนุชแบบว่าประทับใจว่ามาหาไอ้บิ๊กแบบได้ขายของดื้อไอ้แล้วแบบขายซอยได้ดื้อมียอดดื้อ
ซอยข่อยแน่
ไปว่าล่ะให้น้องแล้วแบบ
เออ จึง
ให้ยีลาแล้วแบบ
อ่ะ
มียงมีหยอดกลับบ้านได้ค่าน้ำมันสิพี่น้องเพราะมาก็ไม่ได้ค่าตัว เพราะเราต้องได้ค่าประแดกบองกลับบ้าน
ปาด ปาด
นี่ครับพี่น้อง
สุดยอดเนี่ย
ต่ำเด้อ
ตอนนี้เพศละ
ถ้าว่าไก่เครื่องไปเดี๋ยวเด้เกือบเด้ไก่จิแม็กซิมัมแบบนั้น
แมน แมน เร็วมาก
เอาแล้วเอิญไออีกไอจะมีกำลังแต่ขายเอิญไอขายช่วยนะจ้าบ้าง
ไอบิ๊กเพจบอ
เพชรแห้งครับตอนนี้จะกินน้ำน้ำอยู่ใส่วะโอ้อยู่นี่
อันนี้น้ำน้องนุชเด้อนี่
ไม่แต่ว่าคือผมบอกเลยว่ามันเผ็ดแต่มันไม่ได้แบบเผ็ดแบบ เผ็ดกินได้คนไม่ทานเผ็ดก็จำเบาๆแต่คนทานเผ็ดก็จะแบบไม่ธรรมดาเพราะว่าเจ้าประแดกมันต้องซูซ่าปาตะก้าปาตะกี้ซูซูซีซีปาตะกี้ปาตะก้าพวกเราผีบ้าปาตะก้าปาตะกี้199 บาทครับ
โอ้ยไอบิ๊กก็เดยเนาะจะเป็นผ้าน้องนุชเฮ็ดทั่วทีบ
อ่านเขาเนี่ยสายตาดีบ่สายตาปกติบ่
ก็ได้อยู่เด้อ เอามาใหม่ดูใหญ่